ดูเรื่องการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือกันต่อนะครับการที่ ฟิทช์ Rating ได้มีการปรับอันดับลดความน่าเชื่อถือของประเทศไทยนั้นอาจสร้างความกังวลถึงเศรษฐกิจไทยครับซึ่งปลัดกระทรวงการคลังยืนยันนะครับว่าเป็นการปรับลดทางเทคนิคเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกสถานะความน่าเชื่อถือของไทยนั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่แย่ลงติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ฟิทช์เรตติ้งเป็นที่รู้จักกันในหมู่นักลงทุน ในฐานะผู้นำระดับโลกด้านการวิเคราะห์และจัดอันดับเครดิต ประเมินภาพรวมความน่าเชื่อถือของแต่ละประเทศในทุกๆปี ซึ่งปีนี้ประเทศไทยถูกปรับลดอันดับเครดิตตราสารหนี้ระยะยาว สกุลเงินตราต่างประเทศของรัฐบาล จากเดิมที่ระดับ A ลบเป็นระดับ Triple B บวก แม้การปรับลดเครดิตครั้งนี้จะแสดงถึงความเสี่ยงของการผิดนัดชำระหนี้ปานกลางนั้น แต่นายสมชัยสัจพงศ์ปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าเป็นการปรับลดทางเทคนิคที่มีผลมาจากการเปลี่ยนโมเดลการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของ Fitch Rating ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกเท่านั้น และยังยืนยันอีกด้วยว่าสถานะทางเครดิตของรัฐบาลไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แย่ลงตามการจัดอันดับที่เปลี่ยนไป
ตัวแปรที่มาเรทเนี่ยลดลง แล้วบางตัวแปรที่เป็นประโยชน์กับเราในอดีตเขาก็เอาออกไปจริงๆไม่กระทบพื้นฐานเศรษฐกิจของไทยเลยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการปรับเพิ่มและลดในดัชนีต่างๆ โดย Fitch Rating ได้เพิ่มการจัดอันดับความน่าเชื่อถือตราสารหนี้ระยะสั้นสกุลเงินบาทของรัฐบาล จากเดิมที่ระดับ เอฟ สาม เป็นระดับ เอฟ สอง แสดงถึงระดับความสามารถในการชำระหนี้ได้ตรงตามกำหนดเวลาที่ระบุไว้ในข้อผูกพันทางการเงินในระดับที่ดี ทำให้โดยรวมแล้วความน่าเชื่อถือของไทยยังคงอยู่เท่าเดิม
แล้วทางเรตติ้งของฟิตฟิตเขาก็บอกว่าจริงๆมีปัจจัยบวกซะด้วยซ้ำไปของเมืองไทยเนี่ยว่าในภาคการคลังสาธารณะของเรานี่แข็งแกร่งอย่างมากภาคการเงินต่างประเทศของเราก็แข็งแกร่งดูจากทุนสำรองเงินตราต่างประเทศสูงมากเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของดุลการชำระเงิน ดุลการดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยเราก็เกินดุลนะปีที่แล้วเราเกินดุลถึงปัจจุบันประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นสถานะการเงินต่างประเทศของเรานี่แข็งแกร่งมาก
ปลัดกระทรวงการคลังยังสะท้อนให้เห็นว่าภาคการเงินของประเทศที่มีความแข็งแกร่งสามารถทำให้ไทยรับมือกับความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดการเงินในช่วงที่ผ่านมาได้
มีฉนวนป้องกันประเทศได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงแม้เศรษฐกิจโลกผันผวนอย่างนี้อังกฤษเกิดปัญหาอย่างนี้ยุโรปปัญหาอย่างนี้แต่ที่ผ่านมานโยบายรัฐบาลเราใช้นโยบายเพื่อให้เศรษฐกิจข้างในนำนะครับแล้วก็ภาคเอกชนประชารัฐก็เข้ามาร่วมทำให้เศรษฐกิจของเราขับเคลื่อนโดยโดยได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจผันผวนโดยเศรษฐกิจอ่อนแอข้างนอกเนี่ย ไม่มากเท่าไหร่
อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยยังคงมีความเสี่ยงทางการเมืองที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ แต่ด้วยภาคการคลังสาธารณะที่เข้มแข็ง รวมทั้งการลงทุนของภาครัฐที่รองรับมาตรการการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งการระดมทุนของภาครัฐโดยการกู้เงิน ร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน จัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย ก่อตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ตลอดจนให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย จะมีส่วนช่วยสนับสนุนความเชื่อมั่นและการลงทุนของภาคเอกชน ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยเติบโตยิ่งขึ้น